ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ
คุณผู้ฟังคะพบกันเป็นประจำตรงนี้นะคะในช่วงของรายการ Be My Guest วันนี้ก็ยังเช่นเดิมนะคะชนิดาดียิ่งและอาจารย์นิตยาไวยโรจนวงศ์มาพบกับคุณผู้ฟังตรงนี้ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์ชนิดาคะและก็สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน
วันนี้อาจารย์จะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันบ้างคะ
บังเอิญนะคะอาจารย์ขา เอ่อ มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเลยเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะอาจารย์ขาว่าพาเพื่อนชาวต่างชาติไปเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็มีเอ่อคนไทยซึ่งเธอคงไม่ทราบวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะ
เธอจะชวนให้เพื่อนเนี่ยซื้อของ
ค่ะ
แล้วเธอก็เรียกเพื่อนดิฉันว่า Hey you
ค่ะ
เพื่อนโกรธมากเลยค่ะ
อืม
โกรธมากเลย
ก็น่าจะโกรธ แต่ว่าเดี๋ยวคุณผู้ฟังคงจะต้องฟังอาจารย์สักนิดหนึ่งนะคะว่าที่น่าโกรธนั้นเพราะอะไร
ค่ะ คือคำว่า Hey you ในภาษาอังกฤษเนี่ย เป็นคำไม่สุภาพเลยอะนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ทราบว่าจะจะเทียบกับอะไรเหมือนกับภาษาสมัยพ่อขุนที่ที่เขาใช้สมัยนั้นเวลาเรียกผู้ชายอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรียนก็เข้าใจอะนะคะว่าคนไทยเนี่ยเรานึกว่าคำว่า you แปลว่าคุณใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพอ
ใช่ค่ะ
hey you ก็นี่คุณก็ดูน่าจะปกติดีไม่น่าจะสร้างความรู้สึกที่บาดหมางในใจให้ แต่ในวัฒนธรรมของเขาแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะ เวลาเราจะเรียกสุภาพบุรุษหรือผู้ชายที่เราไม่รู้จักเนี่ยนะคะ เรามักจะใช้คำว่า sir
ค่ะ
นะคะ
S I R Sir
ค่ะ แล้วถ้าเรียกผู้หญิงเราจะใช้คำว่า madam
M A D A M Madam
นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนดิฉันที่มาจากต่างชาติเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ ถ้าคนขายของอยากจะเรียกให้เขาซื้อของ ก็ควรจะทักทายที่ว่า sir นะคะ sir ใช้เสียงสูงเพื่อที่จะให้รู้ว่า
ค่ะ
หันมาสนใจฉันหน่อยสิ
ค่ะก็ก็
นะคะ
ก็คือ เอ่อ ใช้ระดับเสียงเหมือนอย่างที่คนไทยจะเรียก คุณคะ
ใช่เลยค่ะอาจารย์ขา
เสียงจะสูงขึ้นนิดหนึ่ง
นะคะ
นะคะ
นะคะนี่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้นี่วัฒนธรรมไทยเรารับมาจากวัฒนธรรมต่างชาติหรือเปล่านะคะ เพราะเมื่อก่อนนี้ไม่แน่ใจว่าเราใช้คุณคะหรือเปล่า แต่เดี๋ยวนี้พอมี sir ก็เลยมีคุณคะ แล้วก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นสุภาพสตรีแล้วก็จะเรียก madam นะคะ เรียกให้เขาหยุดแล้วก็ให้หันมาสนใจกับตัวเรา อันนี้เป็นวิธีการเรียกขานที่สุภาพในภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าบังเอิญคุณเรียกแล้ว แขกหรือชาวต่างชาติยังไม่สนใจคุณ คุณอาจจะใช้คำเรียกใหม่นะคะ คือคำว่า excuse me
ขอประทานโทษนะคะ
ใช่เลยค่ะ
ขอโทษนะครับ
ใช่เลยค่ะนะคะคำว่า excuse me เนี่ยนะคะ เป็นสองคำนะคะคำว่า excuse ปกติคำว่า excuse แปลว่า ขอโทษ
ค่ะ
สะกดว่า
E X C U S E excuse
นะคะ แล้วก็
อีกคำหนึ่ง me M E me excuse me เป็นคำที่ออกเสียงยากนะคะอาจารย์
ค่ะ เวลาตอนที่สอนลูกศิษย์เนี่ยจะบอกเลยว่าเวลาเรานั้นมีคิ้ว เราก็มีคิ้วสองคิ้ว เพราะฉะนั้น excuse จึงต้องมี s สองที่
ค่ะ
ที่ x แล้วก็ที่ cuse แหมยากจริงๆนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ เพราะว่าถ้า ถ้าไม่ได้ฝึกจนชำนาญนะคะ ลิ้นจะไม่ไปจริงๆ ลองกับเพื่อนๆ
ค่ะ
เพื่อนๆสมัยที่เรียนหนังสือนะคะ
ค่ะ
อ่า สมมุติว่า สี่สิบ คนเนี่ย จะมีออกเสียงได้จริงๆไม่กี่คน
S จะหายไปใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะใช่ กลาย กลายเป็น คือคุณผู้ฟังอย่าจำผิดนะคะ
ค่ะ
นี่คือการออกเสียงที่ผิดนะคะ
ค่ะ
อาจจะออกแค่ excuse อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะหายไป
อืม
หรือว่า excuse อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะออกเสียงสองครั้งได้คือ excuse ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะได้
นะคะแต่จริงๆแล้วถ้าท่านทราบว่าต้องมี S ทั้งสองที่แล้วฝึกให้เกิดเป็นนิสัย
ค่ะ
ไม่ยากเลย ใช่ไหมคะท่านผู้ฟัง ง่ายมากเลย excuse me นะคะ ขอโทษครับหรือขอโทษ
ขอโทษค่ะ
ค่ะนะคะ สมมุติว่าดิฉันเป็นร้านขายของอยู่แถวแถวไหนดีคะ แถวถนนถนนอะไรดีฉันคะถนน
ถนนสีลม
โอเค ถนนสีลม แล้วก็มีลูกค้ากำลังเดินผ่านมา
ค่ะ
ดิฉันอยากจะเรียกลูกค้าให้แวะซื้อ ดิฉันก็จะบอกว่า Sir นะคะ ถ้าเรียกแล้วถ้ายังไม่หันมา ดิฉันก็อาจจะบอกว่า excuse me แล้วก็เมื่อหันมาแล้วดิฉันก็จะเรียกเธอต่อว่า Would you like to buy this, sir? แม้ประโยคนี้จริงๆแล้วเรายังไม่ตั้งใจจะสอนนะคะ แต่ว่า
ยกตัวอย่างก่อน
มา ค่ะใช่เลยยกตัวอย่างก่อนว่า
ค่ะ
Would you like to buy this? คุณจะซื้ออันนี้ไหม แล้วก็ใช้คำว่า sir เป็นคำเรียกขานนะคะคำว่า sir หรือ madam นั้นใช้เป็นคำเรียกขานที่ท่านผู้ฟังควรจะจำไว้เพื่อที่จะใช้เรียกใครๆก็ได้ เพียงแต่จำให้ได้ว่า sir นั้นใช้กับสุภาพบุรุษ และก็ madam ใช้กับสุภาพสตรี
ค่ะ
ทีนี้เด้นขอกลับไปคำว่า excuse me อีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์ขาว่า
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดแล้วว่า วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการเรียกขานและขอโทษนะคะคำเรียกขานก็มีอยู่แค่นี้ก็คือคำว่า sir และ madam
บางครั้งจะได้ยิน อ่า เรียก Miss
โอ้แหม
มีเหมือนกัน มีเหมือนกันนะคะ
ใช่อาจารย์ขาใช่ค่ะขอขอบคุณค่ะจริงๆเลยค่ะถ้ายังเป็นสาวๆอยู่นะคะใช่แหมขอบคุณค่ะอาจารย์ขาใช่ค่ะ
ค่ะ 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 ตอนต ตอนที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครเรีย เรียกเราว่า Miss นี่ อืม ยิ้มเลย
นี่อาจารย์ขาเอาความลับมาเปิดเผยอีกแล้วใช่ไหมคะเนี่ยนะคะเพราะว่าห้ามห้ามบอกใครว่าทำไมเราถึงจะยิ้มเวลา
ค่ะ
Miss นะคะตกลงก็มี Sir มี Madam แล้วก็มี
Miss
Miss
นะคะ M I S S
ค่ะ
Miss
ค่ะ
แล้วก็คำคำนี้เนี่ยนะคะ อันที่จริงถ้าเผื่อจะเปิดใน Dictionary เนี่ยจะมีหลายความหมายนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า Miss เนี่ยถ้าเผื่อว่าเป็นการเรียกขานก็หมายถึงเรียกผู้หญิงสาวๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อเป็นคำกริยาหรือ verb นะคะก็หมายถึงคิดถึง
ค่ะ ค่ะ
แล้วบางครั้ง บางครั้งเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าพลาดไป หลุดไป หายไป
ใช
ก็ได้
่
เพราะฉะนั้น เอ่อ คุณผู้ฟังต้องดูประโยคนะคะ ข้อความที่ใช้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าคำคำนี้เวลาเรียกเวลาใช้นั้นหมายความว่าอะไร
จริงเลยนะคะภาษาอังกฤษเนี่ยคำคำเดียวก็บางครั้งก็เหมือนกับภาษาไทยอะนะคะที่คำหนึ่งมีความหมายได้หลายอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าคำคำนั้นเนี่ยใช้ในบริบทใด
ค่ะ ค่ะ
แหมบริบทภาษาไทยไหมคะอาจารย์คะ
ก็เป็นภาษาไทยยุคใหม่ที่บัญญัติขึ้นมา
แหมศัพท์ภาษาไทยสมัยนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะอาจารย์คะมีศัพท์อะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้เราใช้แต่ก็ดีนะคะทำให้ชีวิตมี
ค่ะ สิ่งแปลกใหม่
สี นะคะแล้วก็มีสีสันไม่น่าเบื่อนะคะอาจารย์ค่ะทีนี้กลับไปเรื่องของเราเมื่อกี้เอ่อเราพูดถึงคำว่า
ค่ะ ค่ะ
excuse me ที่แปลว่าขอโทษคำว่าขอโทษในภาษาอังกฤษนี่มีมากมายเลยนะคะท่านผู้ฟังคะคำหนึ่งที่เราใช้กันบ่อยที่สุดก็คือเวลามีแขกหรือมีเพื่อนของเราพูดอะไรแล้วเราจับใจความไม่ได้
ค่ะ
เราต้องการจะให้เขาพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ เราจะใช้คำว่า sorry ก็ได้นะคะคำว่า
ค่ะ
sorry ที่สะกดว่า S O R R Y ที่แปลว่า ขอโทษ คนไทยบางทีใช้คำว่า what ใช่ไหมคะอาจารย์คะ อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่า ไม่ควรจะใช้คำว่า what เพราะอะไร
คือปกติแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อ ใน ในชีวิต ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะคะ เราอาจจะนึกถึงไปเทียบเคียงเวลา เวลาที่เราใช้ภาษาไทย เป็นธรรมดา เอ่อ น้ำเสียงนะคะ คำบางคำนั้นกับคนบางคนพูดคำเดียวกัน น้ำเสียงต่างกัน ก็คนละความรู้สึก
ค่ะใช่
คนละอารมณ์นะคะที่ได้ยิน
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างไทยนะคะ
ค่ะ
จะไปโยงกับคำว่า what
ค่ะ
นั่นก็คือเมื่อเราพูดกับเพื่อน สมมุติว่าเป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกัน
ค่ะ
อายุยังน้อยอยู่
ค่ะ
เด็กๆอาจจะถามว่า อะไรนะ นี่คือเสียงของเด็ก
ค่ะ
นะคะ
แล้วเราก็ไม่โกรธกัน เพราะเป็นเพื่อนค่ะ
ไม่โกรธด้วย เพราะว่ารู้จักกันสนิทกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อว่าโตขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้สนิทมากมาย
ค่ะ
ก็คงจะต้องเมื่อ เมื่อจะพูดคำเดียวกันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นอะไรนะคะ ซึ่งก็ฟังอีกความรู้สึกหนึ่ง
ค่ะใช่เลยค่ะ
นะคะต่างกัน เช่นเดียวกันคำว่า what ค่อนข้างเสี่ยงมากที่จะพูด
ค่ะ
เพราะว่าถ้าน้ำเสียงเนี่ย
ค่ะ
ออกมาในแนวที่ว่า ไม่ให้ความเคารพ ฟังแล้วเหมือนกับกันเองจนเกินไป กันเองจนน่าเกลียดทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักมักจีกัน
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นการไม่ให้เกียรติกันนะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเป็นฝรั่งนะคะ ถ้าเขาสนิทกัน เขาอาจจะขึ้นเสียงสูงไปเลย what
ค่ะ
สมมุติว่าถ้า ถ้าออกเสียงอย่างนี้นี่ก็คืออะไรนะ ใช่ไหมคะ
แล้วแล้วก็ไม่โกรธกัน
เขาไม่โกรธด้วย
ค่ะ
what นะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเป็นคนที่ไม่สนิทแล้วเนี่ย น่าจะเลี่ยงไปใช้คำอื่นดีกว่า
นะคะ
ค่ะ
คำที่เราใช้กันบ่อยที่สุดคือคำว่า pardon นะคะอาจารย์คะ P A R D O N pardon ท่านผู้ฟังคะคำนี้ไม่ได้อ่าน pardon นะคะ อ่านว่า pardon นะคะ เหมือนกับว่าอะไรนะคะ หรืออะไรนะครับ นะคะ
หรือว่าอาจจะ อาจจะใช้คล้ายๆกับว่าพอไม่ได้ยินนะคะ pardon ขอโทษนะคะ อีกสักครั้งสิคะ อะไรอย่างเนี้ยค่ะทำนองเนี้ยนะคะ
อ่าฮะค่ะ
คล้ายๆ ค่ะ
หรือจะใช้คำว่า again please นะคะ again แปลว่าอีกครั้ง
ค่ะ สะกด A G A I N again คำหนึ่งนะคะ แล้วก็คำว่า please P L E A S E please again please
ค่ะ ก็คือหมายความว่ากรุณาพูดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะอีกสักครั้งหนึ่งสิคะ
นะคะ
อะไรอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
หรืออาจจะบอกให้เขาพูดให้ช้าลงก็ได้นะคะ คำว่าช้าเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า slowly นะคะ เราก็จะกล่าวว่า slowly please สะกดนะคะ S L O W L Y slowly แล้วก็ please คำเดิมเมื่อกี้นะคะ P L E A S E slowly please นะคะ ทั้ง again please slowly please หรือ pardon รวมทั้ง sorry หมายความว่าเราต้องการให้ผู้ที่คุยกับเราเมื่อกี้นั้น พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง มีความหมายเหมือนกับอะไรนะคะ
ค่ะ
หรืออะไรนะครับ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ อ่า มีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่ง คือบางครั้งเนี่ยเวลา เวลาที่เราเรียนรู้เนี่ย เราอาจจะรู้มากหลายคำทีเดียว
ค่ะ
แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยติดปากอยู่คำเดียวก็ไปรอดนะคะอาจารย์
จริงๆแล้วถ้าท่านผู้ฟังคะนะคะ
ใช่ไหมคะ
มีเวลาน้อยๆเนี่ยจำคำเดียว
ก็ใช่ค่ะ <chuckles>
นะคะดีกว่า เพราะจะจำเยอะๆแล้วถึงเวลาท่านจะใช้ขึ้นมาแล้วท่านก็นึกไม่ออกว่าท่านจะหยิบคำไหนขึ้นมานี่
ค่ะ
สับสนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยติดปากอยู่คำเดียว sorry อ่า ใช้ได้เนี่ยค่ะ ใช้ได้ตลอดชีวิตทีเดียวนะคะเนี่ย
ค่ะ แหมแล้วคำว่า sorry นี่ใช้ในสถานการณ์อื่นก็ได้อีกใช่ไหมคะ เช่นคุณเดินไปชนใครเข้าๆนะคะ
ค่ะ ไปถึงก็ อ่ะ Oh I'm sorry
นะคะ
นะคะ หรือจะสั้นๆ sorry นะคะ แต่เสียงจะต่ำนะคะ เวลาออกเสียง sorry แต่ถ้าเผื่อว่าไม่ได้ยินต้องเสียงสูงนะคะ sorry เห็นไหมคะ จะต่างกันตรงนี้นิดหนึ่งเวลาออกเสียง
เนี่ยนะคะ วัฒนธรรมในภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่บางครั้งเนี่ยเราต้องฟังบ่อยๆ แล้วก็เรียนรู้บ่อยๆ แล้วเราก็จะเข้าใจนะคะ เพราะถ้า sorry นี่เหมือนกับว่าคุณว่าอะไรนะ
ค่ะ
หรืออะไรนะคะ แต่ถ้า sorry นี่แปลว่าดิฉันเสียใจค่ะ
ค่ะ ขอโทษนะคะ
ค่ะ หรือขอโทษนะคะ และท่านผู้ฟังคะ อย่าลืมนะคะ บางทีคนไทยเราเนี่ยเดินไปชนฝรั่ง หรือทำอะไรที่ทำให้เขาต้องได้รับความไม่
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
สะดวก แล้วความที่เราอาย
กระทรวงศึกษาธิการ
ไม่ค่อยจะพูดค่ะ
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยี
นะคะแล้วเขา
เออ
ทางการศึกษา
ก็เลยนึกว่าเราไม่มีวัฒนธรรม
ถนนศรีอยุธยา
ค่ะอันที่จริงนั้นไม่ใช่นะคะ
ด้วยระบบเอฟเอ็มความถี่เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับ อ่า อาจารย์อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ขอเวลาพักสักครู่ ค่ะคุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการ Be My Guest นะคะ เราพบกันเป็นประจำตรงนี้เวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้ก็อาจารย์นิตยาไวโรจนวงศ์นะคะ อาจารย์ก็มานั่งคุยอยู่กับชนิดาดียิ่งตรงนี้ เราจะพบกันนะคะนำเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆ ที่สามารถจะใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีทีเดียว แล้วก็วันนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเรียกเรียกขานนะคะ การขอโทษ นั่นก็คือเช่นกรณีที่อยากจะเรียกใครสักคนหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว หรือว่าจะต้องพูดกับใครกันอยู่เนี่ยนะคะแล้วเกิดไม่ได้ยินเขาพูดว่าเขาพูดอะไร ก็ขอโทษนะคะ พูดอีกสักครั้งหนึ่งสิคะอะไรทำนองนี้ เดี๋ยวเราจะกลับไปคุยกับอาจารย์กันต่อค่ะ อาจารย์มีอะไรจะมาฝากอีกคะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะอาจารย์ขาที่อาจารย์พูดถึงเรื่องเราไม่รู้ชื่อ ถ้าเรารู้ชื่อคนที่เราคุยด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็สามารถจะใช้ชื่อเข้าไปได้เลย แล้วก็ตรงจุดนี้เนี่ย เอ่อ มีความแตกต่างทางวัฒนธรรม ซึ่งอยากจะเรียนท่านผู้ฟังนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
เวลาเราเรียกคนต่างชาติและใช้คำว่า มิสเตอร์ หรือ Miss หรือ Missus นั้น เราจะไม่ตามด้วยชื่อแรก
อืมใช่ค่ะ
นะคะ เอ่อ บางทีดิฉันได้ฟัง มิสเตอร์จอห์น
แปลกทีเดียว
นะคะ แปลกมากเลย เพราะว่าถ้าเรามีเพื่อนชื่อจอห์น และสมมุติว่านามสกุล บุช last name นะคะ หรือไวยากรณ์ นาม
เอ่อ
นามสกุล
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แหม นามสกุล สมมุติว่าชื่อจอห์น แล้วก็นามสกุล บุช ถ้าเราจะเรียกจอห์น เราก็จะเรียกจอห์นเฉยๆ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะใช้มิสเตอร์ต้องเป็น มิสเตอร์บุช ไม่ใช่ มิสเตอร์จอห์น
ค่ะ เพราะฉะนั้นคงจะต้องเป็นหลักที่จะต้องจำทีเดียว เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถือเป็นมารยาททางสังคมด้วยนะคะ
ค่ะ
ในการที่จะพบปะกับชาวต่างชาติ เพราะว่ากลายเป็นว่าเดี๋ยวคนไทยดูท่าเหมือนกับจะพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ก็ใช้ผิดกาลเทศะ และจะทำให้ดูไม่สุภาพด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ดูไม่สุภาพแล้วก็ดูเหมือนกับว่า แหม ดิฉันจะใช้คำว่าอะไรดีคะ เหมือนกับว่าเราการศึกษาจะน้อยหรือไม่เข้าใจวัฒนธรรมของเขา
ค่ะ
จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ย เอ่อ ครูที่สอนเราเธออาจจะลืมที่จะ
ลืมบอก
นะคะ
นะคะ ลืมบอก
นะคะว่าสำคัญมากเลยว่าถ้าเรียกชื่อต้นไม่ต้องมี มิสเตอร์ หรือ Miss หรือ Missus แหมแล้วพอพูดถึง Miss กับ Missus เดี๋ยวนี้มีคำว่า Miz มาอีกคำหนึ่งนะคะท่านผู้ฟังคะ
ค่ะใช่
เนี่ย
เป็นการกลบเกลื่อนค่ะ
นะคะ สิทธิไงคะสุภาพสตรีนะคะเรียกร้องสิทธิว่าสุภาพบุรุษเนี่ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เป็นมิสเตอร์ถูกไหมคะแต่งงานแล้วก็ยังเป็นมิสเตอร์ยังไม่แต่งงานก็เป็นมิสเตอร์เพราะฉะนั้นสุภาพสตรีเธอก็ลุกขึ้นมาแล้วเธอก็บอกว่าต่อไปนี้เรียกดิฉันว่า
ค่ะได้ ค่ะ ค่ะ
Miz เห็นไหมคะ Miss กับ Miz ต่างกันนะคะท่านผู้ฟังถ้า Miss แปลว่านางสาว
ค่ะ
ถ้า Miz จะเป็นนางหรือนางสาวก็ได้
ตอบไม่ได้
นะคะ
ไม่สามารถบอกได้
ใช่แต่ท่านผู้ฟังต้องจำนะคะว่าท่านได้รับการแนะนำให้รู้จักกับใครแล้วเขาบอกเขาชื่อเขาว่าเขาคือ
ค่ะ
Miz สมมุตินะคะเดียนบอกว่าเดียนคือ Miz Lee นะคะนามสกุลเดียนคือ Lee กรุณาเรียกดิฉันว่า Miz Lee นะคะเพราะว่าดิฉันไม่ต้องการให้คุณเรียกดิฉันว่านางหรือนางสาวนะคะ
ค่ะ
กลับมาเรื่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์ขาเพราะว่าบังเอิญเนื้อเรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญและอยากให้ท่านผู้ฟังได้ทราบว่า
ค่ะ แต่ว่าที่อาจารย์พูดถึงก็เป็นเรื่องการเรียกขานเหมือนกัน
นะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
นะคะตกลงเราก็จำได้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเรียกชื่อต้นก็จะไม่มีคำนำหน้าว่า Mister Miss Missus หรือ Miz เมื่อเราเรียกด้วยนามสกุลเท่านั้นจึงจะขึ้นต้นว่า Mister ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นสุภาพสตรีแล้วก็ทราบว่าสถานภาพเธอแต่งงานแล้วเราจะใช้คำว่า Missus ถ้ายังไม่แต่งงานจะเป็น Miss แต่ถ้าท่านไม่แน่ใจว่าแขกที่ท่านคุยด้วยนั้นแต่งงานหรือยัง ท่านอาจจะเรียกว่า Miz บวกด้วยนามสกุล
ค่ะ
นะคะ อันนั้นก็คือการเรียกขานนะคะอาจารย์ขา
ค่ะ
และก็นอกจากการเรียกขานแล้ว ก็มีคำศัพท์อีกคำหนึ่งที่ท่านจะใช้เรียกใครผู้ใดผู้หนึ่งให้หันมาให้ความสนใจกับท่าน นั่นคือคำว่า excuse me นะคะคำว่า excuse me นั้นเราใช้เรียกและเราก็ใช้ในการที่เราต้องการจะขอโทษได้เช่นเดียวกัน เช่น ถ้าท่านเดินไปเหยียบเท้าใคร ท่านก็จะบอกว่า excuse me หรือถ้าท่านทำอะไรผิด ซึ่งความผิดอาจจะไม่ต้องยิ่งใหญ่ เช่น ท่านทอนเงินผิด ท่านก็จะบอกว่า excuse me ก็ได้นะคะ เป็นการยอมรับว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วนั้นผิด นอกจากคำว่า excuse me แล้วก็มีคำว่า sorry อีกคำหนึ่งที่เป็นที่นิยมใช้กันใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ
นะคะคำว่า sorry นี่ใช้ได้หลายกรณี ใช้ในกรณีที่เราทำอะไรผิด แล้วก็น้ำเสียงต้องลงอย่างที่อาจารย์ชนิดาเรียนให้ท่านผู้ฟังทราบเมื่อตอนต้นน่ะนะคะว่า sorry ก็คือการเหมือนกับว่าเสียใจค่ะ แต่ถ้าคุณพูดว่า sorry นะคะ เสียงสูงแล้วแล้วก็จะมีความหมายเหมือนกับว่า ขอโทษนะคะ เมื่อกี้คุณพูดอะไร หรือกรุณาพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศัพท์ที่เกี่ยวกับการขอร้องให้พูดอีกครั้งหนึ่งนั้นจะมีหลายตัวนะคะ ท่านผู้ฟังก็เลือกไปว่าท่านจะใช้คำไหน sorry pardon again please หรือ slowly please นะคะ ทั้งหมดนี้ใช้ในความหมายว่ากรุณาพูดอีกครั้งสิคะ หรือพูดช้าๆนะคะ นอกจากนั้นวัฒนธรรมฝรั่งเนี่ยจะขอโทษอะไรที่ไม่เหมือนกับคนไทย ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ
สมมุติว่ามีใครมาถามหาอาจารย์ชนิดา ถามหากระเดียนแล้วบังเอิญอาจารย์ชนิดาไม่อยู่ เดียนแน่ใจว่าคำตอบที่เดียนตอบไปนั้นจะทำให้คนที่ถามเนี่ยเขาเสียใจหรือเขาผิดหวัง เดียนจะขึ้นต้นว่า I'm sorry แปลกนะคะ ภาษาไทยเป็นไหมคะอาจารย์คะ
ไม่ค่อยค่ะ ไม่ค่อยได้ยิน
นะคะ แต่ฝรั่งเนี่ยจะจะจะเป็นอย่างนั้นเลย เช่น มีคนมาถามเดียนว่าต้องการมาพบอาจารย์ชนิดา ดิฉันจะบอกว่า I'm sorry she's not in
ค่ะ
นะคะ ถ้าอาจารย์บังเอิญอาจารย์ไม่อยู่นะคะ หรือ she's not available ตอนนี้มาพบไม่ได้ หรือถ้ามีใครมาถามทางกับเดียนว่าอยากจะไปตรงนี้ตรงนั้นไปอย่างไรนะคะ
ค่ะ
แล้วดิฉันไม่ทราบทางเนี่ย แทนที่ดิฉันจะบอกว่า I don't know เฉยๆเนี่ยนะคะ ดิฉันจะบอกว่า I'm sorry I don't know นี่ก็คือวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของชาวต่างชาติ ที่เขาคิดว่าการตอบนั้นถ้าทำให้คนที่ถามต้องผิดหวังหรือเสียใจ ทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของคนตอบนะคะ
ค่ะ
เราก็จะบอกว่า I'm sorry
ค่ะ นั่นก็คือ เอ่ยว่าขอโทษขึ้นมาก่อน
ค่ะ
ขอโทษเถอะค่ะดิฉันไม่ทราบ
ค่ะ
ขอโทษนะครับ เขาไม่อยู่
ค่ะ
ค่ะ จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ หรืออาจจะหมายความว่าดิฉันเสียใจค่ะ ก็ได้นะคะ ว่าดิฉันเสียใจค่ะที่เหมือนกับว่าดิฉันไม่ทราบ หรือดิฉันไม่สามารถจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะขึ้นต้นว่า I'm sorry นะคะสำคัญนะคะ sorry กับ sorry นะคะท่านผู้ฟังคะ sorry
แล้วก็สังเกตนะคะว่า สมมุติว่าถ้าคุณผู้ฟังจะเอาชนิดง่ายที่สุด คือจำคำเดียวนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
sorry ในกรณีที่ขอโทษนะคะ ไปกระแทกใครเข้า
ค่ะ
ไปเหยียบเท้าใครเข้านะคะหรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหกรถเขา
ค่ะ ค่ะ แหมสำคัญมากค่ะ
นะคะ I'm sorry คือ sorry เฉยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้ยินนะคะ
ค่ะ
sorry นั่นคือเสียงสูง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเผื่อคุณผู้ฟังสามารถจะ เอ่อ ฝึกต่อไปได้อีกนิดนึงก็จะเป็นรูปของประโยคมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะคะ ก็เป็น I'm sorry นะคะ
ค่ะ
นั่นคือ เอ่อ ดิฉันเสียใจนะคะ
ค่ะ
หรือผมขอโทษนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเป็นสิ่งที่เราแสดงเหมือนอย่างคนไทยอย่างพูดนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษอย่างมากนะคะ
โอ้ค่ะอาจารย์คะ
ขอโทษที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็จะมีเหมือนกัน เพราะว่าจำได้ว่าจะมีคนพูดว่า I'm sorry
ค่ะ
หรือ I'm very sorry I'm terribly sorry เพราะฉะนั้นขอให้อาจารย์อธิบายตรงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ถ้าสิ่งที่ท่านทำไปนั้นเนี่ยผิดมากมาย เช่นในกรณีที่อาจารย์ชนิดาว่าเมื่อกี้คือท่านไปทำอะไรหกรดเพื่อนกันเนี่ยนะคะ ท่านคงจะบอกว่า I'm sorry เฉยๆไม่ได้แล้ว ท่านอาจจะต้องบอกว่า I'm very sorry หรือ I'm terribly sorry คำว่า very ที่แปลว่ามาก สะกดว่า V E R Y very I'm very sorry ดิฉันเสียใจมากนะคะ I'm terribly sorry T E R R I B L Y terribly ปกติมาจากคำว่า terrible ที่แปลว่าอย่างรุนแรง อย่างร้ายแรง
ค่ะ
ถ้า I'm terribly sorry แปลว่าดิฉันเสียใจมาก เหมือนกับมหาศาลเลยนะคะอาจารย์คะ
อย่างมากทีเดียว อย่างยิ่งนะคะ
นะคะ นะคะ อย่างมากอย่างยิ่ง อาจารย์ขา แล้วเวลาตอบนี่ตอบยังไงดีคะ
อ่า ตรงนี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะมีปัญหาสำหรับคนไทยมากเลยนะคะ บาง บางคนนั้น เอ่อ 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 not at all บางคนก็จะพูดอย่างนั้น not at all นะคะหรือว่า
ค่ะค่ะ
doesn't matter
ค่ะ
it doesn't matter
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ เอ๊ะ จะมีอะไรง่ายๆที่ให้คุณผู้ฟังได้ฟังไหมคะ เพราะว่าเวลาใกล้จะหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ที่ดิฉันติดใจ
ถ้าเราจะจำจำสั้นๆนะคะ
ค่ะ never mind เนี่ยนะคะอาจารย์ค่ะคนไทยเนี่ยชอบใช้
อืม อันนี้
never mind แต่ที่เป็นห่วงก็คือไปใช้คำว่า never mind กับคำว่า thank you เวลายังไม่หมดใช่ไหมคะอาจารย์พอมีเวลา
มีได้นิดค่ะ คุยได้สักนิดหน่อย
นะคะ
นะคะ
ถ้ามีใครตอบคุณว่า thank you เนี่ยนะคะ ภาษาไทยเราจะบอกว่าไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แล้วเราจะใช้คำว่า
ค่ะ
never mind แต่ภาษาอังกฤษไม่ใช่นะคะ ถ้า thank you นี่เราจะไม่ตอบว่า never mind นะคะ never mind เราจะใช้ตอบกับเวลาคนเขาขอโทษเราว่า I'm sorry แล้วเราจึงจะตอบว่า not at all หรือ never mind ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้คำศัพท์เนี่ยนะคะ หรือข้อความหรือ เอ่อ วลีใดๆก็ตามเนี่ยต้องระวังนะคะ เพราะว่าบางที
ค่ะ
ถ้าใช้ผิดแล้วโอกาสที่จะเรียกคืนนั้นลำบาก เพราะว่าพูดไปแล้วเขาได้ยินซะแล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วสิคะเนี่ยนะคะ มีเวลาอีกเล็กน้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝากนิดนึงนะคะ เรื่องคำว่า เอ่อ never mind ตรงนี้สำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าคนไทยใช้ผิดมากเลย
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะเขาขอบคุณก็ควรจะตอบว่า
ค่ะ ค่ะ
you're welcome
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ You're welcome.
ค่ะ ไม่ใช่ never mind นะคะ เราคงจะมีโอกาสได้พูดคุยกันอีกมากมายเกี่ยวกับคำที่ใช้ในภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนใหญ่นั้นเราคงไม่ได้ให้เฉพาะ
ค่ะ
เอ่อ วิธีการที่จะพูดหรือว่า เอ่อ สิ่งที่จะ เอ่อ ออกเสียงได้ชัดเจนถูกต้องแต่เพียงอย่างเดียว เราคงจะคุยกันเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะ
เรื่องของความสุภาพสิ่งที่น่าจะเป็นนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็วันนี้น่าเสียดายมากค่ะ เวลาหมดลงแล้วล่ะค่ะ อาจารย์คะเราคงจะต้องลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนนะคะ ชนิดาดียิ่งและอาจารย์นิตยาไวยโรจนวงศ์ลาแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัส